แซ่บเลยมื้อนี้ แซ่บกว่าบ้านอยู่
บรรยากาศแบบชิล
โอ้ย แซ่บอยู่ ปลาเหยาะ ปลาเหยาะแซ่บอยู่ คือโดนเอิ้นอีกเด้อ
บ่เอิ้นหัวหรอก ว่าเพื่อ
คันชวนเอาว่าเฮาพี่บ้า
โอ้ย
จะได้กินนำพี่บ้าเบิดเนี่ย
เพิ่นพ่อแอมาก บ่มีสีสันแล้ว ว่าคันเพิ่นพ่อแอเนาะ
กินทันทีที่ส้ม
อิ่มอยู่ อะไร
คือว่าปลาเยี่ยมมันสิขึ้นมาอยู่โคก
ที่บ่ตักเอาบ่ เออ มันคือบ่ทอดเอาสิ
ตักบาทนี่คือเนาะ
โอ้ย ทอดเอาแน่ เสียดายมัน
เอาอยู่บ่แม่นบ่นั่น เอาอยู่บ่
เอาหยัง
ก้อยปลา
บ่ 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 บ่
เออ เอาเนี่ยสิ
เอาทอด ทอดเอาเนี่ย
ทอดเอาเนี่ย คนทอดไปให้คนมันไป
โอ้ย มันหลายๆ มันเหลือหลายเท่าใด
คนนั่น
บักลัดเอามือก่อนกินเบิดแล้วบ่ใหญ่อีกแหละ
เออ โอ้
คนมันย่านเยอะแล้วก็
ย่านอยู่
มื้อก่อน วันวานมื้อซืนนี่พวกเขาก็มาได้กินอยู่เถียงอัน
บ่ได้ มื้อวาน มื้อวานก็เอาได้
มื้อวานได้ยินข่าวอยู่ แม่บ้านเว้าให้ฟังอยู่ว่าพวก
คนเอาไปมึงย่านเยอะ ไป
ไปแล้วมายังไม่ทุนไปสักวันน่ะ มันยังแอยังไม่ทุนไป แต่มาแถวนาก็ยังไม่ทุนไปคือเก่า
ไปแอนี่
มาเถอะนะชื่อนี่บ่
จับแล้วเขาสิพายเอาของ ของ
มาเถอะนะชื่อกันอยู่ว่าคือว่า
พอหมวดแล้วว่า คันมุ้ยผู้เอาเราสิเอาของเราเด้อ เขาของแกเจ้าจับเอาเด้อ
ผู้ชม ก็ยังคือว่าหืออย่างนี้
ชอบเหรอ
ชอบเอิ้นน่ะ
ผมถามผู้หาผู้ใหญ่ผม
น้องหน่อยมันถ่ายรูปอยู่พุ่น เจ้าบอกไปแล้วมันส่งนะ
โอ้ ถามผู้คนนั่นก็โหยันพุ่น
เอาผู้ใหญ่แอบมาใส่ดำนะ มันก็บอกส้มมันจะคือกันนะ
ว่าคือหน่อยหน่อยนี่ไม่ยังเหยาะ
โอ้ย
ก็มากินนะคือสร้างสีสันได้ดีนะฮะ
ก็ได้เงินได้ว่า
ก็ยังว่า
เอาดีเท่าไหร่
นี่ก้อยปลา
ก็ยังว่ามาแก๊สว่าเมื่อวานเนี่ยบ่เหรอ
ว่าน้ำตื้น
บ่แม่น
น้ำไหลแห้งๆ
บ่ อันมื้อวานเจ้าแก๊สเว้าว่าซั่น เขาบ่มีปลาว่าจะเผาแม่นที่ว่าซั่น
เผาเหยาะอันบ่
โอ้ย
เผาเหยาะอันบ่
มื้อวานนี่เด้ เฮา
โอ้
เฮาก็ไปกินก้อยอยู่หั่นเนาะ
ดึงไปจอดเอา
บ่เว้ากันแล้ว คันมันบ่ได้สิลงฮอดบางเสียว
แต่งุ่มซื่อๆก็ยังได้อยู่เหยาะ บ่มีก็เผาถิ่มอีหลี
บ่ มันตื้นเนาะ
โอ้ มันตื้นหมด
ก็ไปเพิ่งเด้เนาะว่าน้ำไหล
คือว่าปลา คันนี้ก็ปลาพี่บ่าเนี่ย ปลาว่ะ ปลาเป็นบ่าเนี่ยว่ะ
เป็นบ้าได้เจ้ากินปลาบ้า
อันนั้นกินปลาบ้าเลยนี่
เป็นบ้าได้บ้า
โอ้ ก็ย้อนว่าเป็นบ้าอันแล้ว
น้ำมันแม่งของเก่าเลยยังมาอยู่เว้ย
แซ่บอยู่ได้มื้อนี้ โอ้ย กินข้าวหลายกว่า
เมื่อวานก็แซ่บ มื้อนี้ก็แซ่บ แต่ว่าหัวหน้าแกเจ้าอิ่มไว้มื้อนี้ เมื่อวานเรากิน
แซ่บแล้ว คันกินอยู่ไกลเมียแซ่บโลด พ่อใหญ่ส้ม
เพียงแอวเพียงหยังมัน
คันกินอยู่นำเมียบ่แซ่บโลด พ่อใหญ่ส้มน่ะ
เห็นจะบ่ได้หั่น
โอ้ ส้ม ส้ม ส้มพี่ ปลาปิ้ง นี่ปลาปิ้ง
ได้ม่วงกับข้าวได้เบิดนี่
ตัวนี้เหลือปิ้งหัวปิ้งสุดท้าย
ทำไมห่อไม่ให้เมียกินเนี่ย
นี่นะ
ปลาปิ้งบุญ
โอ้ย ใครบ่กินปลาดำ
กินแต่ตัวเดียวตัว
กินแต่ตัวพ่อกับพ่อ
เขากินปูโรกับพ่อนะ ว่าอันพันตองโก
เมียมาจากบ้านใดสุด
น่า
เมียมาจากไส
ถามอีกดอก จากบ้านนานี่เด้ อยู่บ้านนานี่
ไม่ได้สร้างได้
อยาก อยาก มันเมียมาจากบ้านไหนบัดนี้เนาะ
เออ ไกลอยู่
มาจากไส
แล้วก็นี้พุ่นน่ะ
เพิ่นถามข่อยส้ม เพิ่นว่ามีเมียอย่างหมู เมียเรางามเพิ่นตาย
ผู้ที่สองหรือผู้ที่สาม เมียผู้ที่เท่าไหร่
ฮะ
ผู้ที่เท่าไหร่
เนี่ยถอยนะ มักถอย
หายได้พ่อใหญ่ เจ้าพ่อใหญ่ขับมันหายได้
ผู้ที่เท่าไหร่วะจันบอก
คำบอกมันสิอายกัน
คือบ่ถามเฮาผู้ที่เท่าไหร่ คือบ่ถาม
หาว่าเขาส้มเนาะ
มันบ่เว้าเนาะ คำบอกมันสิอายกัน
แม่น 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 แม่น
คือบ่ถามเฮานี่ซั่น เจ้าเมียเจ้าที่ผู้ที่เท่าไหร่
สิว่า ว่าขี้คุยเขาส้มเนาะ อันนี้ว่าขี้คุย